สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบคริปโตนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าไอเกม Cropbytes เนี่ยวันหนึ่งทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือทำโคตรน้อยเลยนะ ผมซื้อแพ็คใหญ่มานะครับ ถ้าใครที่เคยดูคลิปแรกๆนะฮะ ก็ซึ่งจะเป็นแพ็คอ่าแพ็คไหนนะ ดูตรงไหนเนี่ยผมลืมไปแล้ว เออเนี่ยลืมจริงนะเนี่ย ดูแพ็คตรงไหนก็ไม่รู้ทุกคนผมลืมไปแล้วนะ อันนี้เหรอ เนี่ยพออัดคลิปแล้วก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เออแพ็คอยู่ตรงนี้ นี่ ผมซื้อแพ็คใหญ่มา แปดเก้าเก้า ที อาร์ เอ็กซ์ นกก็ร้องเหลือเกิน เดี๋ยวยิงเลยนะ โอเค ก็ซื้อแพ็คนี้มาเลยครับ เออ เดี๋ยวพูดถึงใครที่กดสมัครผ่านลิงก์ผมอะ่ะ คุณต้องซื้ออย่างน้อยต้องเป็นแพ็คกลางนะ medium pack นะ เพื่อให้มีแพะ แล้วก็ต้องเลี้ยงแพะให้ครบ เก้า วันก่อนนะ ถึงจะได้รางวัลนะ ผมกราบประทานอภัย กราบเรียนกราบประทานอภัยทุกท่านด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนเพื่อนๆกดเข้ามาแล้ว แล้วผมเพิ่งมาเห็น ตอนนี้ก็มีประมาณสักเกือบเกือบสิบคนแล้วนะ แต่ก็ยังยังไม่มีใครทำภารกิจสำเร็จนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเริ่มเล่นยังไม่ถึง เก้า วันเลย เออ ต้องซื้อแพ็คกลางหรือไม่ก็แพ็คใหญ่นะ ถึงจะได้รางวัลนะ ก็คือต้องเลี้ยงแกะ แกะปะวะ แพะ เออ แพะให้ได้ เก้า วันก่อน ให้อาหารครบ เก้า วัน ถึงจะได้รางวัลกัน อ่ะ เอาวันหนึ่งผมก็ อันดับแรกก็ดูว่าต้นไม้ลดหรือยังนะ ผมก็เพิ่งเก็บ เก็บอะไรล่ะ เก็บแอปเปิลไปนะ เมื่อเมื่อวานนะครับ แล้วก็เก็บข้าวโพดไปนะครับ แล้วก็มาเก็บน้ำนะครับ สามน้ำ นะครับ สามน้ำนะ แล้วก็มาเก็บให้อาหารไก่นะครับ พอให้อาหารไก่เสร็จปุ๊บ ไข่ก็จะเข้าไปใน store เรานะครับ แล้วก็เราก็กด สามอย่างเลย มีไก่ มีแพะนะครับ แล้วก็มีอะไรนะ วัว ก็สามอย่างก็ที่จริงก็จบแล้วนะ เนี่ยนะ วันหนึ่ง จริงๆ แค่นี้เลย เกมจบโคตรไวนะ แอ็กซี่ เมื่อกี้ผมไลฟ์สดนี่เกือบสาม สามชั่วโมงนะ กว่าจะเล่นจบเนี่ย วันหนึ่งอะ แล้วตอนนี้ก็ยังมี Overlord อีกนะ เออ Overlord นี่ก็ใช้เวลาอยู่นะ ผมยังไม่เล่นเลย เดี๋ยววันนี้ก็นะนี่ก็จะบ่ายสองแล้วนะ เออ นะครับ อ่ะ ยังไงตอนนี้เรามีกลุ่ม Discord นะ เข้าไปพูดคุยกันได้นะ ตอนนี้ก็กำลังมีประเด็นคุยกันเรื่องเมียโฟอยู่นะว่าผมกับมีสมาชิกคนหนึ่งเขาบอกว่าได้วันหนึ่งก็ร้อยสองร้อยบาทอยู่นะ ผมก็ยังไม่เคยทำได้ขนาดนั้นนะเมียโฟ โอเค ก็เนี่ยจบแล้วนะหนึ่งวัน แค่นี้เลยนะ มาอัปเดตเฉยๆนะครับ ว่าเล่นแค่นี้ แล้วผมเออผมมีแผนการของผม แผนการของผมคือถ้าผมเก็บเหรียญทรอนได้ ซื้อแล้วผมก็จะซื้อแพ็คเล็ก แพ็คเล็กมา มาเติม สองเก้าเก้า เนาะ แล้วก็เก็บตังค์ไปอีกก็ซื้อแพ็คกลางมาอีกนะ ก็คือเติมให้เต็มฟาร์มว่างั้นเถอะ ผมก็จะค่อยๆเล่นไปเรื่อย เพราะเล่นวันเนี่ย แค่นี้เองนะ ไม่ถึงห้านาทีเลยจบแล้ว ลงไป สามพัน กว่าบาท แต่ว่ามันก็คืนทุนนานนะเกมนี้นะ นานมาก Stuck on your your home page section hat R view now ให้จะดูทำไมล่ะ ก็ดูไปแล้ว จำรู้หมดแล้วนะ น่าจะได้แล้ว เราไปดูราคากันหน่อยดีกว่า ตอนนี้เหรียญ จี ซี อ่ะ มันแลก มันแลกไอเหรียญทอนได้น้อยลง จากตอนแรกวันนั้นได้ สองจุดสอง นี่เหลือ หนึ่งจุดแปด ดิ่งลงมาอีกนะ ก็คือ หนึ่ง จี ซี อ่ะ เราแลกในเกม หนึ่ง จี ซี เนี่ย หนึ่ง จี ซี อย่างเงี้ย หนึ่ง จี ซี เราจะได้เหรียญทอนน้อยลง ก็คือรายได้จะลดน้อยลง แต่ว่าเหรียญทอนมันราคาขึ้นด้วย มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ผมได้เท่าไหร่เนี่ย ก็ประมาณ หกจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด เท่ากับ อันนี้แค่นมอย่างเดียวนะ สิบสอง ทรอน เหรียญทรอนบาทตอนนี้ก็ สิบสอง ทรอนก็ได้มา สี่สิบ กว่าบาท ก็ ก็รอดูอยู่นะว่าจะคืนทุนยังไงนะครับ ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ประมาณผมคิดไว้แล้วประมาณ แปดเก้า เดือนเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ มันใช้เวลาน้อยมากเกมเนี้ย โอเคนะครับ ถ้าใครจะสมัครก็สมัครผ่านลิงก์ แล้วก็ต้องซื้อแพ็คกลาง แพ็คใหญ่ด้วยนะ บอกไว้ก่อนนะครับ เออ ถ้ามันได้รางวัลแล้ว ผมมันมีรายชื่อเลยนะว่าใครชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับมาอีกทีเนาะ แล้วผมจะ เออแบ่งกันนะ ได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันเลยอะ แบ่งกันครึ่งๆเลยนะ ถ้าผม แต่ผมไม่รู้มันได้ยังไงนะ ได้เหรียญหรือว่าได้อะไรก็ไม่รู้ ถ้าได้เป็นสัตว์ก็ได้ผลผลิตมาก็แบ่งกันคนละครึ่ง ถ้าผมถอน โอ้โห ถอนยังไงวะ ใช้เวลานานอีก <laughs> โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะ ส่วนเจ้านกนี่ก็ร้องไม่หยุดเลยนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ